อันนี้คุณเรียนคริสเตียนคุณทันกับคุณกพลทองพับไหม
คือคือทันเนี่ยพี่ป๋องเนี่ย แก่กับผมสองปี
อ่า
แต่ ตอนเรียนคริสเตียนเนี่ยไม่รู้จักกัน
อ่าเพราะมันคนละกวนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วปีมันคงห่างกันสองปี
ไม่รู้จักกัน แล้วก็ที่สำคัญพอไปพอผมไปดูรูปพี่ป๋องตอนที่เขาเรียนคริสเตียนเนี่ย
อืม อืม
มันไม่มีทางรู้จักหรอกเพราะตอนนั้นพี่ป๋องโอ้โห
อืม
หน้าตารูปร่างส้นตีน ใครจะไปรู้ว่ามันไม่เหมือนตอนเนี้ย
โอ้ทุกวันนี้ดีเหรอ
เออทุกวันนี้ดูดีกว่าเยอะอันนี้เรื่องจริง
จริงอะ
มึงไปดูตอนพี่ป๋องแม่งเรียนเป็นนักบอลเนี่ยพี่ป๋องเขาบอกเขาเป็นนักบอลน่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เป็นจริง
อ่า
เป็นจริงๆแต่
อันนี้คือนี่มีคน confirm นะหลายคนบอกเฮ้ย
อ่าเป็นจริง
พ่อป๋องลิงลมนี่มั่วหรือเปล่าเขาพูดคุยคนเดียว
ๆอ่า
นี่พี่จอม confirm ว่าเป็นนักบอลจริงๆนะ
เป็นนักบอลจริงๆเป็นนักบอลจริงๆโอ้
โอเค แต่นั่นคือยุคมืดของคริสเตียนเลยถูกไหม ยุคที่เขาเป็นนักบอล
ก็ ไม่ไม่ตอน ตอนพี่ป๋องเขา เขาเคยทำเขาเรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์
อ่า
คือตอนนั้นอ่ะคริสเตียนก็ ยังไม่ได้เก่ง
อืม
ยังไม่ได้เป็นมหาอำนาจลูกหนังขาสั้น
อ่าอ่า
นึกออกไหม
อ่า
ก็จตุรมิตรเนี่ยนะสี่โรงเรียนเนี่ยกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญสวนกุหลาบเทพศิรินทร์เนี่ย
อืม จ้ะ
ตอนยุคกับพี่ยุคพี่กับพี่ป๋องเนี่ย
อืม
มหาอำนาจลูกหนัง มันมีอยู่สองทีม
อืม
ก็คือเทพศิรินทร์เนี่ยเขาพวกแบบแชมป์กรมพละแชมป์นู่นแชมป์นี่แต่ถ้าจตุรมิตรเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ผูกขาดเลย
อืม
คือสวนกุหลาบ
อ่า
สวนกุหลาบนี่ผูกขาดเลยยุคพี่ป๋องเป็นทีมโรงเรียนเนี่ยก็พี่ป๋องก็อยู่สักประมาณมห้า
อ่าช่วงรุ่นอายุไม่เกินสิบแปด
อ่ามห้ามหกเนี่ยพี่ป๋องเนี่ยเขาสร้างสถิติเข้าไปชิงชนะเลิศได้คือจตุรมิตรยุคที่พี่อยู่เนี่ย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะชิงชิงที่สาม
ทีมที่สาม
ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวัดไทย
อ่า
เทพศิรินทร์กับสวนกุหลาบก็ชิงกัน
อ่า
วัดฝรั่ง
คริสเตียนละสาม
โอเฟิร์มดาร์บี้ก็จะชิงที่สามกัน
อ่า จ้ะ
พอมาปีพี่ป๋องเขาเขาเล่นเป็นตัวหลักของจตุรมิตรเนี่ย
อืมอืมอืม
สวนกุหลาบเขาคงเบื่อ
อ๋อ
เขาคงเบื่อชิงกับเทพศิรินทร์
เซ็งละ
นัดสุดท้ายของรอบแรกเนี่ยถ้าเขาแพ้คริสเตียนเนี่ย
อืมอืม อืม
คริสเตียนเข้าชิง
อ๋อ
เขาเลยเอาตัวสำรองลง คริสเตียนชนะสวนกุหลาบ สองศูนย์
เออ เออ
ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อยู่คริสเตียนมาไม่เคยเห็นคริสเตียนเข้าชิงจตุรมิตรอ่ะ
เออ
ดีใจกันทั้งโรงเรียน
เออ
โอ้โหพอเข้าชิงปุ๊บเอาจงอาจารย์ประกาศออกไมค์เลยยืนเรียงแถวหน้า
เออเออ เออ แอคเลยอ่ะ
เคารพธงชาติมีการประกาศเกียรติคุณเลยว่าโรงเรียนเราสามารถเข้าชิงชนะเลิศได้
เออเออเออ อืม อืม
โอ้โหร้องเพลงโรงเรียนกันน้ำตาคอเบ้าเลยยืนยืดอก นัดชิงไปเล่นที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
เออเออ
เนี่ยลูกพี่ป๋องเนี่ยแหละ
เออ
โดนไปสี่ดอก
แล้วเขาได้ลงบ้างไหม
ไม่ได้ลงแล้วมาบอกตอนหลังว่าเจ็บ เจ็บเหี้ยอะไร
แค่เป็นตัวสำรองแค่นั้นแหละ
<laughs>